แล้วเราก็กลับมาอยู่กับอาจารย์ประสงค์เหมือนเดิมนะคะ เมื่อตอนที่แล้วเราเรียนเรื่อง Cactus หนึ่งศูนย์หนึ่งไปแล้วอาจารย์เป็นเรื่องทั่วๆไปเกี่ยวกับแคคตัสค่ะ ตอนนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะมีอาชีพเสริมนะคะ เป็นนักเพาะแคคตัสค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะผสมพันธุ์กันยังไง เดี๋ยวให้อาจารย์เริ่มอธิบายเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้เรามีแคคตัสเยอะเลยอาจารย์
ครับครับคือคือเรื่องของของแคคตัสเนี่ยมันขยายพันธุ์ได้หลายวิธีแต่วิธีหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องของการท้าทายแล้วก็มีลุ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องของการการผสมพันธุ์แบบอาศัยเพศก็คือการเพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดในก่อนอื่นเนี่ยมันมาเริ่มต้นกันที่ว่าเอ่อถ้าเราจะเพาะเมล็ดเราต้องทำไงอันอันที่หนึ่งเราต้องมี
ค่ะ ค่ะ ต้องมีดอก
ต้องมีพ่อแม่พันธุ์ก่อน
โอ้พ่อแม่พันธุ์โอเคค่ะ
พันธุ์นะพ่อแม่พันธุ์คราวนี้ก็รู้ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ ถ้าเรามีกำลังทรัพย์เยอะเราก็จะไปหาซื้อพ่อแม่พันธุ์เนี่ย
ค่ะ ที่สวยๆ
ได้ สวยๆได้เยอะแต่ถ้าเรากำลังทรัพย์น้อยก็ซื้อแม่พ่อแม่พันธุ์มาทดลองเล่นก่อนก็ได้อย่างเงี้ยถูกๆต้นละยี่สิบสามสิบบาทเนี่ยนะยิมเป็นยิมเขียวนะครับแต่ถ้าพอเอ่อมีกระตังพอมีนิดหน่อยก็เริ่มสะสมพวกนี้ละพวกไม้กราฟจะถูกกว่าแล้วก็มันก็จะได้ดอกดีนะครับก็เริ่มสะสมพวกนี้เพราะนี้เราได้พ่อแม่พันธุ์แล้วคราวนี้ไอการที่จะผสมสองอันนี้เราได้ลูกที่มันสวยงามเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่มันสวยไหมนะครับนะอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองอาจจะการกลายพันธุ์น่ะมันมันมีอยู่เรื่องของการผสมพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยมันมีการกลายพันธุ์
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายน่าลุ้นนะครับคราวนี้เวลาเราเราจะผสมพันธุ์เนี่ยจริงๆแล้วว่าต้นไหนผสมกับต้นไหนเราได้ลูกมาสวยเนี่ยมันเป็นความลับ
ค่ะ ความลับทาง
ของ ทางการทางธุรกิจ
ธุรกิจ ใช่
ซึ่งมันเขาไม่ค่อยบอกกันหรอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลอง
ค่ะ
ผสมเพราะฉะนั้นเราก็ดูหลักการก็คือเลือกพ่อแม่มันสวยก่อนนะ
ค่ะ ค่ะอย่างแรกเลย
ลุ้นไว้ก่อน แต่ว่าบางครั้งเนี่ยพ่อแม่มันสวยเนี่ยมันอาจจะผสมแล้วมันไม่ได้ลูกสวยหรือผสมไม่ติดเลยก็มีนะครับอันนี้ก็ต้องลองทดลองจับคู่ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
อาศัยปริมาณคราวนี้การผสมเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากว่าพวกกลุ่มของเอ่อ กลุ่มของพวกยิมโนเนี่ยเวลาเราผสมเนี่ยมันจะผสมข้ามต้นกัน
ค่ะ
มันเราจะไม่นิยมผสมกับมันเองมันไม่ค่อยติดนะครับแล้วมันก็ได้ตัวของมันเองมันผสมกับตัวเองไม่ไม่ค่อยดี
อ๋อ นี่นี่เขามีเพศผู้เพศเมียไหมคะอาจารย์
ไม่เอ่อในดอกมันเป็นดอกสมบูรณ์เพศคือมีทั้งผู้ผู้ทั้งเมียเพราะฉะนั้นอย่างสมมติต้นนี้กับต้นนี้จะผสมกันก็คือเอาตัวผู้ของต้นนี้มาใส่ตัวผู้ของใส่ตัวเมียของต้นนี้
อ๋อ มีทั้งผู้ทั้งเมียโอเค ค่ะ
เอาตัวเมียเอาตัวผู้ของต้นนี้มาใส่ตัวเมียของต้นนี้มันก็ผสมได้สองคู่
ค่ะ ค่ะ
สองคู่อาจจะได้ลูกมันต่างกันก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการผสมข้ามกันนะครับคราวนี้เวลาการเลือกก็คือเลือกดอกที่มันบานแล้วนะบานบานวันที่สองก็ได้ปกติดอกพวกนี้จะบานประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สองสาม วันถึงจะโรย
ค่ะ ค่ะ
นะเราก็บานวันแรกมันอาจจะ เกสรตัวเมียมันยังไม่เปิด
ค่ะ
นะครับก็วันที่สองเนี่ยเกสรตัวเมียมันจะเริ่มเปิดได้แต่ต้องระวังอีกเพราะว่าพอเกสรตัวเมียบางยิมบางตัวเนี่ยยิมพอ
ค่ะ ค่ะ
พอเกสรตัวเมียบาน
ค่ะ
เกสรตัวผู้
ยังไม่บาน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดำเลยครับ
อ๋อ
มันก็คือตาย
ค่ะอาจารย์ เราจะมาดูเกสรตัวผู้กับตัวเมีย
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เวลาเราดูเนี่ยเนี่ยอันนี้เนื่องจากยิมยิมโนเนี่ยมันจะบานประมาณบ่ายๆมันจะบานเต็มที่เนี่ยบ่ายๆมันจะบานเต็มที่แบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับบางต้นนะด้วยนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วบ่ายๆจะบานเต็มที่แล้วก็พอเย็นๆก็จะหุบนะครับนะตอนนี้เรามาถ่ายช่วงเช้าเนี่ยแต่อันนี้มันบานตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้นะครับนะวิธีการเราคือ
ค่ะ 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 โอเค ตัดตรง
ตัดตรงระหว่างรอยต่อระหว่างกลีบดอกนี้กับ ตัวฐานฐานรองดอกตรงนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ย
กับโคนต้น ค่ะ
มันเป็นส่วนที่มันจะถือฝักนะครับ
ค่ะ
ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นส่วนของเกสรตัวผู้ที่อยู่ติดกับกลีบดอกนะครับเดี๋ยวผมเปิดออกมาเนี่ยจะเห็นแล้วก็ตรงใต้กลางเนี่ยเป็นเกสรตัวเมียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลากรีดก็ใช้มีดนะครับค่อยๆนะครับกรีดลงไปนะครับนะ กรีดลงไป
ไม่มีใช้ใช้คัตเตอร์ได้ไหมคะอาจารย์
ใช้ได้แต่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเราเราต้องอาศัยความชำนาญนะครับนะในการกรีด
อืม
ซึ่งมีดมีดในนี้มันจะดีอย่างพอเราเราเราบีออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ เป็นเล็กๆค่ะ
แล้วเราก็เอาปลายแหลมเนี่ยนะ นะ
ค่ะ
สอดเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็ตัดทางด้านนี้ออกมา
อ๋อ ก็คือถอดเหมือนถอดเปลือกนอกเปลือกดอกของมันออกมาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออ ใช่
กับกลีบ
เห็นไหม
อ่า
อ่าอันนี้คือตัวเมียตัวเมียตัวเมียนี่มันจะเนื่องจากมันบานมาสองวันแล้วตัวเมียมันเริ่มเริ่มเริ่มแตกออกแล้วปกติตัวเมียมันจะหุบอยู่นะครับ
เห็นแล้ว ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เราก็ต้องมาดูตัวผู้ว่าตัวผู้ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมตัวผู้จะอยู่ตรงนี้
อยู่ข้างใน
ถ้าตัวตัวผู้มันจะอยู่ข้างใน
ค่ะ
นะครับเนะอันนี้สีเหลืองๆเห็นไหมเนี่ยสีเหลืองๆถ้าเหลืองเหลืองสดแบบนี้แสดงว่ายังใช้ได้อยู่แต่ถ้ามันดำแล้วเนี่ยจะใช้ไม่ได้
โอ้ ค่ะ โอเค โอ้ตาย
ปกติ
ค่ะ
เราจะสังเกตว่ายิมเขียวเนี่ยมันจะแข็งแรงมากทั้งตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ก็เหลืองอลาม
ค่ะ
ตัวเมียก็สดใสนะครับแต่พวกยิมสีเนี่ยบางทีตัวเมีย
ค่ะ
ดูดีแต่ตัวผู้ดำแล้ว
อ๋อ
เออมันก็จะใช้ไม่ได้อันนี้จะเป็นยิมกลุ่มพวกยิมด่างนะครับแต่ว่าสียังไม่ขึ้นนะครับผมเอาเอาฝักนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะที่มันบานแล้วโอเคค่ะ
บานแล้วนะครับ เวลานั้นเราก็
ทำคล้ายๆกัน เราต้องค่อยๆนะคะ ค่อย
ค่อยๆต้องต้องมือเบาๆหน่อยนะครับนี่ดีนะครับไว้สำหรับฝึกสมาธิ
ๆค่ะ
เออเห็นไหม
<laughs> อ๋อ
จะเป็น
โอเค
อันนี้เราก็มาลุ้นว่าตัวผู้ยังใช้ได้อยู่ไหม
ค่ะ
อ่าตัวผู้ก็ยังเหลืองอยู่แสดงว่าใช้ได้
ตัวผู้ก็ยังเหลืองอยู่ใช้ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการผสมเราก็คือเอาตัวตัวนี้อันนี้เป็นดอกของต้นนี้นะ
ค่ะ
เราก็ตัวผู้ของต้นนี้มาใส่กับตัวเมียของต้นนี้นะวิธีการง่ายๆเลย
ค่ะ ค่ะ คีบมันมาเลย
คีบมันมาเลยนะครับนะไม่ต้องไปทำยากนะครับนะคีบมันมาเลย
ค่ะ ใครไม่มีใช้แหนบ
เขาก็มีมีมีหลายหลายหลายแบบก็จะคีบแบบนี้ก็ได้หรือจะใช้สำไอ้ภูกันเออภูกันเนี่ยมามามาปั่นเอาก็ได้เขาเรียกปั่นเอานะครับเรามาปั่นปั่นปั่นแต่ผมนิยมใช้แบบนี้นะครับเนี่ยหนึ่งมันประหยัดนะสองมันชัวร์เห็นไหม
ค่ะ แปรงปัดแปรงปัดเออ ค่ะ วางไว้บนตัวผู้ไปเลยค่ะ
เนี่ยวางไว้บนนี้นะ วางเสร็จค่อยๆวางนะ วางเสร็จ
อ่าวางวางค่ะวางไปเลย
วางเสร็จแล้วก็จับมันบีบๆมันหน่อยนิดๆเบาๆนะ
อ๋อ โอเค
อันนี้ติดแล้วฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันไอ้ตัวนี้เราก็จะ
อ้าวสลับกันสลับกันอ้าวสลับกันนะ
เท่ากันเราก็เอาตัวผู้ของต้นนี้เมื่อกี้คนละดอกนะไอ้ดอกอืม
คนละดอกคนละดอก ห้ามห้ามต้นเดียวกันนะคะ
อืม
คนละต้นอ้าว
เราก็ได้เนี่ย
ค่ะ
ตัวผู้มากมายมหาศาลก็ใส่ไปในนี้
ค่ะ
ใส่ไปไปไปบนยอด
แล้วก็บีบมันเลย
บีบมันไว้ ก็จะติดอะ
เออ ติดมืออาจารย์หมดเลย
ติดมือหมดเลย มีมีบางส่วนคือพวกนี้มันละอองเกสรตัวผู้มันเล็กมาก
<laughs> ค่ะ
มันเป็นฝุ่นนะเรามองไม่เห็นหรอก
อ๋อยังไงก็ติดอยู่แล้วแน่นอน
ไอ้นี่มันคือที่เราเห็นเป็นก้อนๆเนี่ยมันคืออับละอองเกสรตัวผู้แล้วมันเป็นอับมันเป็นเป็นเหมือนแคปซูลแล้วเป็นใหญ่แล้วแต่ในเนี้ยโอ้โหมีมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นใน้ฝักหนึ่งถ้ามันติดนะฮะมันจะสร้างเม็ดได้เป็นร้อยเป็นพันน่ะ
เยอะมากค่ะ โอ โอ้
ขึ้นอยู่ขนาดฝักแล้วนี่มันก็มีบางพันธุ์มันก็ฝักใหญ่ถือฝักใหญ่บางบางพันธุ์ก็ได้ฝักเล็กมันก็แล้วแต่
ค่ะ
อ่ะพอผสมเสร็จแล้วถ้ามันติดมันจะเป็นแบบนี้ฮะ
ผสมเสร็จแล้ว อ๋อนี่ก็คืออาจารย์ก็ผสมมาจากดอกเหมือนกันตะกี้เลยโอ้แสดงว่าต้นนี้มีดอกเยอะเนี่ยอาจารย์
อะไรไหม เออใช่ใช่ มีดอกเยอะออกดอกเก่ง
ค่ะ
แต่ว่าต้นนี้ฝักได้ไม่ค่อยใหญ่นะครับฝักมันไม่ค่อยใหญ่ปกติถ้าบางบางบางต้นเนี่ยฝักจะยาวกว่านี้เป็นเท่าแล้วก็อวบอ้วนกว่านี้นะครับนะอันนี้ก็ได้เมล็ดเยอะมากนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ อืม ค่ะทีนี้พอเป็นฝักแล้วค่ะอาจารย์เราจะเลือก
ฝักมันก็จะเริ่มจากเขียวๆ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มแดงขึ้นมา
แดงขึ้นมาเรื่อย
พอแดงขึ้นมาจนกระทั่งมันใช้ได้มันจะเริ่มแก่สีแดงแล้วก็ฝักจะเริ่มแตกพอดีอันนี้ยังไม่แตกนะครับแต่จริงน่าจะ
ๆค่ะอันนี้เรามีเรามีฝักที่แตกแล้วอาจารย์
เออฝักที่แตกแล้วนะครับนะเนี่ยมันก็จะแตกออกมาเป็นอย่างเงี้ย
พอแตกก็คือใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วคือแก่เต็มที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เราก็หยิบฝักแตกมา
คือแต่ว่ามันมีข้อสังเกตไอ้เนี่ยบางพันธุ์เนี่ยมันไม่แตกเพราะฉะนั้นมันมันต้องไปดูระยะเวลาที่ฝักแก่เนี่ยมันกี่เดือนอันนี้อาจจะต้องติดแท็กไว้ว่าพอเราทำเยอะเราก็เขียนวันที่แล้วก็นับอายุเอาก็ได้เพราะฝักเปลือกฝักมันหนา
อ๋อ วันที่วันที่ อืม ค่ะ
มันก็ไม่แตกนะเราก็กรีดมาได้แต่ว่าโดยปกติแล้วมันจะแตกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากอันนี้เมื่อมันแตกแล้วแสดงว่าเม็ดแก่ใช้ได้เราก็จะทำการเอาไปล้างวิธีเครื่องมือที่ใช้ในการล้างเมล็ดเมล็ดต้องล้างก่อนนะ
ที่ตักปลา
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 มันล้างได้ง่ายนะตักปลาแต่ต้องไปซื้อผมตอนแรกผมซื้อมาอีกแบบหนึ่งนะครับปรากฏว่าล้างแล้วครับเมล็ดหายหมดเลยครับเพราะลอดหมด
ค่ะ อ๋อต้องเลือกแบบที่ละเอียดหน่อยใช่ไหมคะ
ละเอียดมันเนื้อแน่นแบบนี้ดีนะครับนะที่ช้อนปลาตอนแรกไปซื้อที่ร้านที่ตลาดยี่สิบบาทเท่าไหร่โอ้เมล็ดทำไมเราเลือกล้างแล้ว
ค่ะ ค่ะ <laughs> เมล็ดหายไปกับสายน้ำ
ไม่ไม่ไม่มีเมล็ดเลยอ่านึกว่าฝ่อหมดปรากฏว่ามันไหลออกหมด
เออ
นะครับก็เลยต้องเอาตะแกรงอันมากองไว้นะครับ
ค่ะอ๋ออันนี้เราก็มีอุปกรณ์เสริมได้ที่ร่อนที่ร่อนเค้กอย่างเงี้ยนะคะที่ร่อนเค้กใช้ได้เหมือนกันค่ะ
เออได้ใช้กองได้กอง เออใช่ใช่เอามากอง ก็ใช้เนี่ยมันจะง่ายเพราะว่ามันขยี้ได้เวลาล้างเมล็ดนะครับจะใช้แบบเนื้อเนื้อผ้าเนื้อดีหน่อยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะไว้เอ่อไปซื้อตามร้านขายขายปลาสวยงามนะครับมีขายนะฮะเราก็
ค่ะ เอาใส่เข้าไปผ่าต้องผ่าก่อนไหมคะอาจารย์
ผ่า นะ คือคือผ่ามันจะทำให้เราล้างเมล็ดได้ง่ายแล้วก็ก็ก็ผ่าผ่าเป็นสองซี่กันนะครับนะ
อืม ผ่าตรงกลางเลยผ่าตรงกลางได้เลยนะคะ
ใช่เนี่ยผ่ามันก็จะออกมา
ผ่าเปิดออกมานี่
เออ อย่ามีบางคน
ผ่าเปิดเป็นกล้วยมาเลยนะคะ
เออ
นี่
เนื้อเนื้อมันน่าจะกินได้นะแต่ว่า
<laughs> แต่ว่าอย่าไปกินมาเลยค่ะอาจารย์
<laughs> นะ เออใช่เพราะว่ามันเล็กอันนี้ก็ผ่าไว้เนี่ยเรามีหลายฝักเดี๋ยวเราล้างพร้อมกันเลยก็ได้
อ่าได้ค่ะอันนี้หนูหยิบให้ค่ะอาจารย์มีอีกสองฝัก ล้างก็ล้างน้ำธรรมดาทั่วไปเลยใช่ไหมคะ
ก็เนี่ยน้ำก๊อกน้ำก๊อกไหลผ่านเนี่ยนะครับง่ายๆ
ทำไมเราต้องล้างมันด้วยคะอาจารย์
นะครับ เอ่อเนื่องจากว่ามันมีเนื้ออยู่นะเนื้อตัวนี้
อ๋อ
เวลาเราไปตากมันก็เป็นเมือกเป็นเคลือบไว้มันอาจจะเป็นตัวบางทีมันเขาเรียกว่าทางทางด้านเอ่อเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ยมันจะเป็นตัวยับยั้งการงอก
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ล้างเมือกมันออก
ก็คือล้างเมือกมันออกนั่นเอง
ล้างเมือกมันออกเมือกมันคือเนื้อมันแหละ
ค่ะ
เอาเฉพาะเมล็ดมันจะได้เมล็ดที่สะอาดนะครับเดี๋ยวเราก็ไปล้างน้ำผ่าน
ค่ะ อื ม
นะ
ก็ล้างน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปเลยโอเค
เดี๋ยว เออ นะ
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เอาไปล้างแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันค่ะ
ครับ
หลังจากที่เราล้างมาแล้วค่ะอาจารย์เราไปทำอะไรต่อคะเมล็ด
พอเราล้างมาเมื่อกี้เราก็เอามาถ่ายจากไอ้ที่ตะไปตะแกรงช้อนปลาลูกปลาเนี่ยนะครับนะเราก็มาถ่ายใส่กระชอนแบบนี้ก็ได้นะครับนะแล้วก็ไปผึ่งผึ่งในโรงเรือนแบบนี้ก็ได้นะหรือผึ่งลมอะไรเงี้ยแต่อย่าไปโดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์โดยตรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเดี๋ยวเมล็ดมันจะสุกแล้วก่อน
ค่ะ
เราก็ไปผึ่งไว้ผึ่งวันเดียวก็แห้งแล้ว
ค่ะ
สมมติว่าเราล้างเช้านี้เดี๋ยวบ่ายๆเราก็เก็บ
โอเค
ถ้าเก็บแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะเป็นเมล็ดเล็กๆเต็มไปหมด
เป็นเมล็ดเล็กๆๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
ครับถ้าเรายังไม่เพาะเราก็ใส่ในขวด
ค่ะ
ขวดแบนก็ได้ขวดอะไรก็ได้นะครับใน
ขวดโหลขวดโหลแก้วธรรมดาค่ะ
ขวดขวดเล็กๆอ่ะนะฮะเพราะมันมันนิดเดียวเองเราก็กรอกใส่ไปนะครับนะแล้วก็แช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นานหลายเดือน
ค่ะ โอ้เก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลยค่ะอาจารย์อ๋อ
นะไม่ หลายเดือนนะครับนะก็เปอร์เซ็นต์ความงอกก็จะไม่เสียคราวนี้ถ้าเราขยันนะครับเราก็เอาเมล็ดที่ล้างเสร็จแล้วมันเป็นแบบนี้แห้งเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราล้างเมือกล้างอะไรทำให้มันแห้งเสร็จแล้วเอาไปเพาะได้เลยนะ
เพาะได้เลย
เอาไปเพาะได้เลย
ค่ะเพาะก็ใส่ทั่วไปเลย
นะเดี๋ยวผมจะ เอ่อเดี๋ยวจะสอนวิธีการเพาะนิดนึงนะครับนะ
ค่ะได้ได้ได้ค่ะอาจารย์หลังจากที่เราไปล้างเมล็ดมาแล้วค่ะอาจารย์เราไปทำอะไรต่อเอาไปผึ่ง
เราก็ได้แบบนี้ อ่าเอาไปผึ่งให้แห้งนะครับผึ่งให้แห้งก็วันเดียวก็แห้งแล้วนะครับวันรุ่งขึ้นเราก็เอามาเพาะได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้การเพาะเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมวัสดุเพาะ
ค่ะ
สมัยก่อนนี่โอ้ยุ่งยากนะครับนะตอนหลังนี่เมล็ดเราทำเอง
ค่ะ
เหลือเฟือสมัยก่อนนี่ซื้อซื้อ
ค่ะเมล็ดเมล็ดก็เวลาผึ่งให้ผึ่งในร่มอย่าไปผึ่งในแดดใช่ไหมคะอาจารย์
เออแดดแบบในโรงเรือนเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับแต่ว่ากลางแจ้งนี่ไม่โอเคนะครับ
ได้ โอเค ค่ะ
แล้วสมัยก่อนนี่เราซื้อมันเม็ดละบาทนะ
ค่ะ
เราก็มานั่งค่อยๆเรียงทีละเม็ดวัสดุเพาะตอนนี้ตอนนี้เราทำเมล็ดเองได้
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้นทุนมันถูกถูกถูกมาก
ลดต้นทุนถูกลงไปเยอะค่ะ
เราก็เลยทำแบบง่ายเลยวัสดุที่เราจะใช้เพาะเมล็ดเนี่ยก็คือดินผสมที่เราปลูกแคคตัสธรรมดานี่เองนะครับนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โรยหน้ามันด้วยเพื่อไม่ให้มันเป็นร่องลึกนะครับเดี๋ยวเม็ดมันจมเราก็จะโรยด้วยไอ้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะคือ peat moss นะครับ
พีทมอสอ่าโอเค
นะ peat moss เราก็ใช้ peat moss เนี่ยโรย
โรยไป โรยไป ประมาณถ้าถ้าขนาดนี้ก็ประมาณสักสามหยิบมือได้ไหมอาจารย์
ไม่ก็ประมาณสักครึ่งความหนาสักครึ่งเซนอ่ะ
สี่ อ๋อโอเค
เออจากจากจากวัสดุเดิมวัสดุเดิมมันก็จะเป็นวัสดุที่ที่เป็นไงที่เอ่อร่วนอยู่แล้วนะครับนะเป็นพวกส่วนผสมของดินผสมปลูกแคคตัสทั่วไปนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ล้วนล้วนล้วนค่ะ
นะ คราวนี้
โอเค
พอเราทำอย่างเงี้ยเราก็เกลี่ยหน้าให้มันเรียบๆหน่อยนะครับแล้วเราก็มาแช่ไว้ในน้ำเนี่ยให้น้ำค่อยๆซึมขึ้นมานะก็สักยี่สิบนาทีนะ
ค่ะ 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 โอเค
เราคงรอไม่ได้นะยี่สิบนาที
อ่าแช่สมมติสมมติว่ายี่สิบนาทีผ่านไป
สมมติ เอ่อยี่สิบนาทีเนี่ยตรงเนี้ยน้ำน้ำในนี้มันก็จะซึมเข้ามาในวัสดุแล้วมันก็จะเรียบนะเรียบกริบเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อเสมอกัน
เสมอกันนะครับอุ้มน้ำแล้ว
อุ้มน้ำไว้แล้วเรียบร้อย
นะฮะถ้าถ้าจะให้ดีน้ำในนี้เราก็ผสมพวกยากันราอะไรลงไปด้วยนะครับนะหรือวิตามิน
ค่ะ
บี หนึ่ง อ่ะใส่ลงไปเพื่อเพื่อกระตุ้นในเรื่องของเอ่อ
ค่ะ
บี หนึ่ง มันจะไปกระตุ้นทำให้รากมันเจริญงอกงามแล้วก็ไอตัวตัวของยากันราก็จะไป
ค่ะ
ไม่ป้องกันการขึ้นราเพราะว่าเราตอนนี้เดี๋ยวเราเพาะเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะเพาะในระบบปิด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันมีความชื้นสูงมากพอมันมีความชื้นสูงมากเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ยากันราอะไรพวกนี้มันอาจจะเกิดเชื้อราแล้วก็เมล็ดเสียหายต้นกล้าที่เกิดเมล็ดเสียหายเห็นไหมน้ำมันจะเริ่มซึมขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เริ่มซึมดำๆนะเดี๋ยวรอสักดำแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะท่วมเอ่อซึมเข้ามา
ค่ะ
เอ่อเขาเรียกทั่วแล้วพอทั่วแล้วเราก็จะหยอดเมล็ด
ค่ะ เอามาเพาะได้ค่ะ
นะหยอดเมล็ดนะ
โอเค
อันนี้พอพอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับนะ
ค่ะ
เราก็
เอาขึ้นมาชึบ
เอาขึ้นมานะครับขึ้นมาสมัยก่อนนี้ก็เอาเอาทีละ forceps นะครับค่อยๆจับทีละเม็ดเรียงตอนหลังเรามีเมล็ดเองนะครับ
ค่ะ โรยไปเลย
โรยเลยครับนะแบบนี้เลยครับโรย
<laughs> ค่ะ
เนี่ยโรยให้ทั่ว
ค่ะ
ก็โรยให้ให้กระจายกระจายนะครับอย่าแน่นมาก
ค่ะ
นะแต่ถ้ากลัวมันไม่งอกก็เม็ดมีเองอะไรก็โรยไปแน่นๆอ่ะแต่แน่นๆตอนนี้ผมอะลำบากเลยต้องมานั่งแยกนะครับนะมันแน่นเกิน
ค่ะ อ๋อ กลาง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 ๆเอาแบบกลางๆให้ทั่วๆก็พอค่ะ
เออใช่ อ่ะคราวนี้เราก็ โรยเมล็ดเสร็จปุ๊บนะ เอาทรายทรายหยาบเนี่ยเราร่อนนั่นหน่อยร่อนเอากรวดออกมันก็จะเป็นทรายเม็ดขนาดใกล้ๆใกล้เคียงกันนะครับอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็โรย
ปิดหน้าด้วยทราย
เออมันก็ไม่ถึงกับขนาดปิดหน้าไปไว้สำหรับเวลามันงอกแล้วมันประคองอ่ะไม่ให้
ไม่ให้ต้นล้มใช่ไหมคะอืม
ต้นมันล้มแล้วต้นมันหนีไปไหนมาไหนนะครับนะ นะมันก็จะล้มมันจะกระจัดกระจายแล้วก็โรยให้ ให้พอให้มัน
โอเค ทับหน้าทับหน้า
โรยให้ทั่วนะ
ค่ะ
แค่นี้เสร็จละ
เสร็จแล้วโอ้เรียบร้อยแล้ว
เออ อันนี้ก็ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปมันก็จะงอกขึ้นมา
งอกเดี๋ยวเรามีตัวอย่างเอ่อตัวตัวงอกเดี๋ยวเอามาให้ดู
ค่ะ ค่ะ อ่ะทีนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็
อันนี้เราเราจะก็ไปใส่ในภาชนะอะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะปิดเช่นถุงพลาสติก หรืออันนี้ก็หาวัสดุ
แก้วน้ำแก้วน้ำที่เราซื้อน้ำกิน
ซื้อซื้อน้ำแทนที่จะเป็นวัสดุของเสียเราก็มาใช้ประโยชน์ได้ต่อ
ค่ะ
เอาสกอตเทปเนี่ยปิด
ให้เป็นให้เป็นระบบปิดไปเลย
ปิดรูตรงปิดรู ให้เป็นระบบปิดแล้วก็ปิดฝาไปเงี้ย
ค่ะ
ก็แล้วแต่เลือกถ้าแก้วเล็กเราก็ใช้ใช้แก้วเล็กแก้วใหญ่คราวนี้วิธีการก็คือข้างล่างจะต้องหล่อน้ำไว้ตลอดเวลาเห็นไหมืจะมีน้ำหล่อ
อ มใส่น้ำไว้
ครับก็เพาะไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับนะหนึ่งสัปดาห์
ประมาณอาทิตย์อ้ออาทิตย์เดียวเองเหรอคะก็เป็นตุ่มเล็กๆๆๆๆ
เออจะเป็นตุ่มเล็กกว่านี้นะฮะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นเดือนแล้วนะก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น
ๆอ๋อ
นะครับนะก็จะเป็นแบบนี้
ขึ้นมาเป็นตุ่ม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 ค่ะ
นะ เป็นตุ่มๆมันก็จะเริ่มพัฒนาจากตุ่มเล็กๆเงี้ยแล้วก็เริ่มมีหนามเกิดขึ้น
อ
พอมีหนามเกิดขึ้นก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขยายขยาย
ื ม เขาใหญ่มาเรื่อย
ขยายมาเรื่อยๆจนกระทั่ง อันเนี้ย อันนี้ผมเพาะมาเมื่อประมาณสิบเดือนแล้ว
ๆอ๋อเราก็เป็นตุ่มเบียดเบียดกันอยู่ในนี้โอ
อันอันนี้คือต้องแยกเพราะว่านี่เยอะมากอันนี้เอามาแค่ประมาณยี่สิบต้นนะครับแล้วก็มามามาเลี้ยงในเรียกว่าไม้
้ ค่ะ
pot เลี้ยงใน
ค่ะ
pot ก็เลี้ยงให้มันเบียดเบียดกันอย่างเงี้ยนะเราจะสังเกตว่าอันนี้
ค่ะ
เราเพาะตั้งกระถางนึงนะฮะมี สี
ยี่สิบอัน
มีสีรอบมาแค่สามสี่ต้นเท่านั้นเอง
อ๋อ ไอ้ต้นด่างๆนั่นเอง
ไอ้นี่คือมีราคาไอ้พวกนี้ไม่มีราคานะครับเหลือต้นละยี่สิบบาทนะครับนะ
อ๋อ <laughs> ค่ะอันนี้อันนี้ไว้ได้ไว้เด็กหัดเลี้ยงเอาไปกุ๊บกิ๊บถูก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 
อ่าใช่ใช่ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยเวลาเราสอนให้ให้ให้เด็กเลี้ยงควรจะเอาเขียวๆเนี่ยไปเลี้ยงเพราะมันเลี้ยงง่ายนะเลี้ยงง่ายโตเร็ว
ๆค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับเขาฝึกจนเป็นแล้วก็ให้เขารักการเลี้ยงแคคตัสเสร็จแล้วค่อย ก้าวข้ามมาเขาเอาของแพงก็คือเลี้ยงเลี้ยงสีเพราะสีมันจะเลี้ยงยากนิดนึง
อ๋อสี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 ที่หลังค่ะ ค่ะ
นะแต่ก็มันก็ไม่ยากมากนะครับถ้าเป็นไม้เมล็ดนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นอายุของกันเพราะฉะนั้นก็ตั้งแต่ผสมจนกระทั่งเป็นต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็กลับมาออกดอกเหมือนเดิมนะครับนะเป็นต้นแบบใหญ่ๆแบบนี้
เออ เราก็เหมือนลงทุนครั้งเดียวเลยเนอะอาจารย์เราก็ทำไปได้เรื่อยๆค่ะ
ใช่ ค่อยๆปรับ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 ปรุงกัน
แล้วแล้วน้ำแบบเนี้ยค่ะเราต้องเติมหรือเราต้องเปลี่ยนดูยังไงไหมคะ
มันถ้าเป็นระบบปิดอ่ะ
มันก็อยู่ของมันไปอย่างนั้นอืม
มันอยู่มันอย่างเงี้ยมันมันก็ หมุนเวียนอยู่ในในในระบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นานมากนะครับหลายเดือนมันถึงจะแห้ง
โอ
ที่มันมีโอกาสเล็ดลอดไปได้บ้าง
อืมแต่เพราะว่าหลายเดือนเราก็โตแล้วเราก็ไม่ต้องใช้แบบนั้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ อืม
เราเราจะเลิกเอาออกมาจากอันนี้ได้เมื่อตอนไหนคะ
เออมันเริ่มเริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับนะก็
จนมีหนาม
เริ่มมีหนามขึ้นเกิดขึ้นคือคือเริ่มเริ่มที่มันสามารถที่จะแยกออกได้สะดวกนะครับเราก็จะ
อ๋อ ค่ะ
เอามาดำจริงๆแล้วเนี่ยประมาณมันจะใหญ่ถึงขนาดนี้เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อประมาณประมาณเล็บแล้วกันครึ่งหนึ่งของเล็บเล็บก้อยครึ่งหนึ่งของเล็บก้อยประมาณ
ประมาณสัก เออ ประมาณสักเออเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักครึ่งครึ่งเซนได้นะประมาณครึ่งเซนน่ะมันก็จะเป็นตุ่มเล็กๆเงี้ยเราก็เริ่มมามาเรียงจับเรียงได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็ อื มโอเคพอเป็นรูปเป็นร่างเลิกเลิกตุ่มตุ่มเขียวๆแล้วก็เอามาแยกเป็นธรรมดาได้
นะครับ เนี่ยใช่ เพราะเล็กๆนี่มันจริงมันก็แยกได้นะผมลองแยกเนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ยมาแยกเรียงอ่ะแต่ว่าโอ้โหมือมันต้องเบามาก
อ๋อ
เพราะว่าแค่จับ forceps แรงปุ๊บเนี่ย
มันแตกอ๋อ
ช้ำแล้ว มันมันอ่อนแอมากเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าไอ้นี่มันแข็งแรงไอ้นี่มันเริ่มแข็งแล้วไอ้จับอย่างแรงได้แต่เนี้ยต้องแบบโอ้โหมือเบาผมต้องไปทำที่รองต้องไปดัดแปลงเครื่องมือทำ
ค่ะ ค่ะ
forceps ให้มันพอดีเส้นผ่าศูนย์กลางแล้วหยิบลงไปถ้าเรามือแรงมันก็ไม่ไปบี้แค่
เออโอ้
เนี่ยเป็นการฝึกฝึกสมาธิอย่าง
ฝึกสมาธิไปเลย <laughs> ค่ะ
อย่างแรงมากนะครับนะก็ค่อยๆแยกได้นะในกรณีที่เราหยอดเมล็ดเนี่ยแน่นเกินแต่ถ้าไม่แน่นเกินก็ปล่อยมันจะฟูขึ้นมาเลย
ค่ะ อ
นะ
ื
ฟูมาเราก็ค่อยๆหยิบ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 
ม ตอนที่มันแข็งแล้วง่ายกว่า
คราวนี้ถ้าเรามีเยอะ
ค่ะ
เราเพาะลงกระบะได้เลยนะบางที่ที่เขามีไม้เมล็ดเนี่ยเขามีเยอะมากเขาก็ใช้กระเอ
กระบะไปเลย
ถาดเอถาดดำไดโซอะไรสีดำๆเนี่ยแบบข้างหลังนั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอามาแล้วก็หว่านวัสดุปลูกแล้วก็หว่านเมล็ดเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเต็มอันนั้นทำเยอะ
โอ้ง่ายกว่าเออ ทำเยอะ
อันนี้ของถ้าเรา มือใหม่
กรุบกริบกรุบกริบเล็กๆค่ะ
เออ ก็ทำเล็กๆเนี่ย นะทำได้ตั้งแต่เล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราเลือกมันตั้งแต่วัสดุปลูกเลือกกระถางภาชนะที่ใส่จะเห็นว่าภาชนะที่ใส่อ่ะมันจะเหมาะสมกับตัวแคคตัส
ค่ะ
ถ้าเป็นแคคตัสที่กลุ่มที่เป็นไม้กราฟเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กระถางทรงสูง
ค่ะ
ถ้าไม่มีกระถางทรงสูงนี่ครับไอเนี่ยแก้วกาแฟเจาะก้นเท่านั้นเนี่ยก็ใช้ได้แล้ว
แก้วกาแฟไปเลยเนอะ โอ้ใช้ได้แล้วจริงๆประหยัดเนอะประหยัดมากเลยค่ะอาจารย์
ก็ไม่ต้องไปลงทุนประหยัดฮะ อืม ไม้ค้ำไม้เคิมถ้ามันจะล้มเนี่ยก็ตะเกียบที่เราใช้อยู่นะล้างๆก็ใช้ได้หมดเออ
พันไว้พันไว้ไม่ให้มันล้มเท่านั้นเองเงี้ยค่ะโอ้โอเค
ใช่ใช่ อันนี้ก็ก็แบบ
ง่าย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 ๆค่ะ
ประหยัดง่ายๆ แต่ว่าถ้าจะเลี้ยงไม้เพื่อประกวดก็อีกแบบหนึ่งก็ต้องไปสร้างมูลค่าของกระถางและความสวยงามนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ โอ้ใช่อันนี้เราเลี้ยงไว้เป็นอาชีพเป็นเพาะพันธุ์
ได้ครับ
สะดวกง่ายมากเลยนะคะ
ผมว่าไอเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่เย็นๆกลับบ้านไปไม่รู้จะทำอะไรนะครับ
ค่ะ
ก็ไปหาทำเป็นงานอดิเรกนะสำหรับหนุ่มสาวก็ชอบ
ค่ะ ค่ะ
ผู้สูงอายุก็ดีนะครับ คนแก่ฝึกสมาธินั่งนับต้นมันนะครับ มันจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์
<laughs> เออจริงจริงจริงค่ะอาจารย์คนแก่มักจะแบบอยู่เฉยๆอะไรเงี้ย
ใช่ไหม ยืนเฉยๆแล้วมันหงุดหงิดนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามีงานทำเนี่ยลูกหลานก็ชอบเพราะว่าจะได้ไม่มาบ่นลูกหลานเออเห็นไหม
เออใช่ใช่ใช่ไปนั่งทำแคคตัส
นี่ผมเตรียมเตรียมตัวสำหรับอาชีพผมอะคือหลังเกษียณแล้วจะได้ไม่ไปทำให้ลูกหลานรังเกียจนะมีงานทำอย่างเงี้ย
เกษียณ <laughs> โอเคค่ะนี่นะคะก็เป็นวิธีเพาะเมล็ดง่ายๆนะคะทำได้เองเลยอย่างที่อาจารย์สอนเราไปแล้วนะคะสำหรับ
ครับ
อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์ประสงค์
เอออาจจะมีครั้งต่อไป
ค่ะ
การขยายพันธุ์แบบอื่นเช่นการชำหน่อการกราฟอะไรเนี่ยนะครับ
ได้ ได้ค่ะ โอ้เรายังมีไปอีกแล้วเราจะมาเป็นคอร์สเรียน
เอ่อเยอะ นี่เรื่องของวัสดุเอ่อปลูกอะไรเรายังไม่ได้พูดถึงเลยนะว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือไอ้ของพวกนี้มันไปซื้อที่ไหน
ค่ะ
เออ
เออใช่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 ถ้าสนใจเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมารบกวนอาจารย์กันใหม่อาจารย์คะฝากโฆษณาได้เลยตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะมาซื้ออยากจะมาหาอย่างเงี้ยค่ะมาได้ที่ไหน
ใช่ไหม เออ มาที่ฟาร์มของภาควิชาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และชุมชนทีนี้เป็นฟาร์มฝึกนิสิตนะครับของสาขาเกษตรและสิ่งแวดล้อมศึกษานะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็มามาเลือกชมเลือกซื้อเลือกอะไรต่างๆแล้วก็สอบถามได้นะครับในรายละเอียดนะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ที่นี่เขามีผู้เชี่ยวชาญอยู่เยอะแยะ
มีครับมีอยู่หลายคนนะในที่ที่ประจำอยู่ที่นี่เลย
ค่ะ โอ้ดีเลยค่ะใครสนใจก็คือมาติดต่อได้ที่นี่เลยนะคะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนของเรานะคะที่ฟาร์มนิสิตนะคะก็เดี๋ยวเราอาจจะ
ครับ
search หาเส้นทางกันนิดนึงหรือว่าถ้ามาไม่ถูกเดี๋ยวเราจะสอบถามลึกลับนิดๆถ้ามาไม่ถูกเดี๋ยวถามที่เจ้าหน้าที่ได้เลยได้ทุกที่เลยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะ
ลึกลับหน่อยอืมอืม ครับสวัสดีครับ
ค่ะ